อะไรยังไงแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทุกคนสนใจในตัวของนักเตะของบอร์นมัธอย่างอันตวน เชเมโยและก็กำลังจับตามองข้อตกลงในช่วงการย้ายทีมตลาดช่วงมกราคมนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งสูงสุดซีซั่นนี้ฟานไดค์นำจอมเคลียร์บอลพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดแรกเลยก็ว่าได้ อะไรยังไงส่วนร่วมกับเกมเป็นอย่างมากโวเชลบดอป้องเวียดทำได้ดีแล้ว อะไรยังไงลิเวอร์พูลอันดับพุ่งส่องตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดตามค่า เอ็กซ์ จี นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้นักของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เองนั้นต่างก็แสดงความสนใจในตัวของนักเตะบอร์นมัธ และก็กองหน้าที่ชื่อว่าอองตวนเชเมโยหลังจากที่นักเตะนั้นโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลทั้งสามสโมสรได้ส่งแมวมองเข้าไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและอาจจะพิจารณาเดินหน้าในการเจรจาช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงมกราคมก็เป็นได้จากผลงานที่โดดเด่นของเชเมโยทั้งพละกำลังความเร็วและก็ความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่หลายทีมต้องการขณะที่บอร์นมัธเองก็ต้องพิจารณาทั้งโอกาสและก็การรักษาผู้เล่นคนสำคัญไว้รวมไปถึงเงื่อนไขด้านการเงินที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาแม้จะยังคงไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ว่ากระแสข่าวความสนใจในการบริขับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้สถานการณ์ของเชเมโยนั้นกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นก่อนตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวจะเปิดทำการในครั้งนี้ หากยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูลทำสถิติสกัดบอลมากที่สุด เก้าสิบสี่ ครั้งหลังผ่านไป สิบเอ็ด นัดแรกในพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า เฉือนมาร์กอส เซเนซี่ บอร์มัช หนึ่งครั้ง พร้อมเผย สิบ อันดับจอมเคลียร์บอลสูงสุดในช่วงซีซั่นนี้โดยเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูลทำสถิติเคลียร์บอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังผ่านไป สิบเอ็ด นัดรวมแล้ว เก้าสิบสี่ ครั้ง ขณะที่มาร์กอส เซเนซี่ตามมาติดๆที่ เก้าสิบสาม ครั้งโดยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ผ่านไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด นัด ก่อนที่จะพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติโดยที่อาร์เซนอลนำไปจากฝูงมีทั้งหมด ยี่สิบหก แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับสอง ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนเชลซีอยู่ที่สาม ที่จำนวน ยี่สิบ แต้ม โดยในขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยถึงสถิติออกมาแล้วว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ประกาศหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่สกัดบอลออกจากพื้นที่อันตรายได้มากที่สุดจำนวน เก้าสิบสี่ ครั้งจาก สิบเอ็ด เกม เฉือนมาร์กอส เซเนซี่กองหลังบอร์นมัธเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดย สิบ นักเตะเคลียร์บอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดแรกในครั้งนี้ อันดับหนึ่งเป็นเฟอร์จิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล เก้าสิบสี่ ครั้ง สอง เป็นมาร์กอส เซเนซี่จากบอร์นมัธ เก้าสิบสี่ ครั้ง สาม เป็นไมเคิลคีนจากเอเวอร์ตัน เจ็ดสิบเก้า ครั้ง สี่ เป็นแม็กซ์ ซองสปราคัวจากคริสตัลพาเลซเจ็ดสิบห้า ครั้ง อันดับ ห้า เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้จากเอเวอร์ตัน เจ็ดสิบสี่ ครั้ง อันดับ หก เป็นโยอาคิม อันเดอร์เซนจากฟูแล่ม เจ็ดสิบสี่ ครั้ง อันดับ เจ็ด เป็นมาซิส เอสเตฟจากเบรนลี่ เจ็ดสิบสอง ครั้ง อันดับ แปด เป็นนาธาน เคอรินจากเบรนฟอร์ด เจ็ดสิบสอง ครั้ง อันดับ เก้า เป็นเชฟวันเดอร์เบิร์กจากเบรนฟอร์ด เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง และอันดับที่สิบ เป็นโจโปรดอนจากทางด้านของบริต เจ็ดสิบ ครั้ง เอาละยังไงเมื่องานนี้นิกโบเทลบาดอร์กองหน้าค่าตัวแพงของนิวคาสเซิลได้ออกมาปกป้องเพื่อนร่วมชาติเยอรมนีอย่างฟลอเรนเวียตที่ถูกจับตามองอย่างหนักนับตั้งแต่ที่ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แต่ยังคงไม่สามารถจะยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้เลยใน สิบเอ็ด นัดที่ลงเล่นในลีก ซึ่งโบเทลบาดอร์ได้กล่าวบอกว่าสำหรับนักเตะทุกคนแล้วการปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาทำได้ดีมากๆแล้วในกระดาษเองนั้นอาจจะไม่ได้เห็นจำนวนประตูแต่ถ้าเทียบเกมของผมกับของเขาเขามีส่วนร่วมกับเกมมากกว่ามากกว่าเลยนะผมอาจจะแค่ยืนถูกที่ถูกเวลา สามถึงสี่ ครั้งรับบอลและทำประตูได้แต่เขาเป็นคนที่มีบทบาทในเกมนั้นเยอะมากสัมผัสบอลและก็สร้างจังหวะดีๆได้ตั้งหลายครั้งสำหรับโบเชลบาดอร์ในฤดูกาลที่แล้วทำประตูให้กับต้นสังกัดไปทั้งสิ้น เจ็ด ประตูจากทั้งสิ้น สามสิบสาม นัดในทุกรายการย้ายมาที่อังกฤษซีซั่นนี้ก็แทบจะไม่ต้องปรับตัวทำประตูให้กับทีมของเอ็ดดี้ฮาวไปแล้วมากถึง หก ประตูจากการลงสนาม สิบสี่ นัดในทุกรายการ เอาละยังไงเมื่องานนี้เอาใจคอบอลเมื่อพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด นัดสถานการณ์ของแต่ละทีมเริ่มชัดเจนขึ้นแต่วันนี้เรามาดูตารางคะแนนทางเลือกตามค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expert Goal ซึ่งสะท้อนว่าแต่ละทีมสมควรได้รับคะแนนกันเท่าไหร่ตามโอกาสในการยิงจริงในสนามไม่ใช่แค่ผลลัพธ์บนตารางคะแนนปกติในครั้งนี้ โดยค่า เอ็กซ์ จี นั้นคืออะไรกันแน่เราขออธิบายเพิ่มเติมว่าค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expert Goal นั้นคือจำนวนประตูที่ควรจะได้ตามคุณภาพของโอกาสในการยิงไม่ใช่จำนวนประตูที่จริง ที่ยิงได้ตัวอย่างเช่นเกมบิ๊กแมตช์เมื่อสัปดาห์ก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไป สามต่อศูนย์ เกมดังกล่าวค่า เอ็กซ์ จี ของเรือใบสีฟ้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ส่วนของแดงลิเวอร์พูลคือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ดังนั้นหากว่ามองผลลัพธ์ตามค่า เอ็กซ์ จี ควรจะออกมาเป็นซิตี้ชนะ สองต่อหนึ่ง ซึ่งเมื่อเทียบกับผลเกมการแข่งขันจริงมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าเกมนั้นทีมของเป๊ปกาเดราจบสกอร์ได้คมกว่าโอกาสที่ควรจะยิงได้ขณะที่ลิเวอร์พูลใช้โอกาสเปลืองเพราะเมื่อดูจากโอกาสควรจะมีหนึ่งประตูจากเกมเกมนี้ และนี่คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตามค่า เอ็กซ์ จี หลังผ่านไป สิบเอ็ด นัดแรกในครั้งนี้เริ่มกันที่อาร์เซนอล สิบเอ็ด นัดชนะไป แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง มีทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับ สอง เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบเอ็ด นัดชนะไป เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป ศูนย์ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้ม คริสตัลพาเลซ สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ไป สอง มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม เชลซี สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีทั้งหมด สิบเก้า แต้ม ลิเวอร์พูล สิบเอ็ด นัดชนะไป ห้า เสมอ สาม แพ้ไป สาม มีทั้งหมด สิบแปด แต้มลีดส์ยูไนเต็ด สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ มีทั้งหมด สิบเจ็ด แต้ม แมนยู สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ไป สาม มีทั้งหมด สิบหก แต้มเบรนท์ฟอร์ด สิบเอ็ด นัดชนะไป สาม เสมอ หก แพ้ไป สอง มีทั้งหมด สิบห้า แต้ม เอเวอร์ตัน สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ หก แพ้ไป สอง มีทั้งหมด สิบห้า แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์ สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สี่ มีทั้งหมด สิบห้า แต้ม บอร์นมัธ สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ไป สาม มีทั้งหมด สิบสี่ แต้ม นิวคาสเซิล สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ มีทั้งหมด สิบสาม แต้ม เวสต์แฮม สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ มีทั้งหมด สิบสาม แต้ม ไบรตัน สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ เก้า แพ้ไป หนึ่ง มีทั้งหมด สิบสอง แต้ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ มีทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม ฟูแล่ม สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ไป สาม มีทั้งหมด สิบ แต้ม ซันเดอร์แลนด์ สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ไป สาม มีทั้งหมด สิบ แต้ม วูฟแฮมตันวันเดอร์ สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป หก มีทั้งหมด เก้า แต้ม อาร์เซนอลวิลล่า สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า มีทั้งหมด แปด แต้ม แล้วก็เบิร์นลีย์ สิบเอ็ด นัดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ไป เก้า มีทั้งหมด สอง แต้ม ซึ่งจากตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตามค่า เอ็กซ์ จี ชี้ให้เห็นแล้วว่า สอง ทีมนำอย่างทางด้านของอาร์เซนอลกับแมนซิตี้สมควรอยู่ตรงนั้นดีแล้ว เช่นเดียวกับแมนยูซึ่งอันดับคงที่ แต่สำหรับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้รั้งอันดับที่ แปด ตามความเป็นจริง ทำให้เรารู้ดีนะว่าพวกเขาใช้โอกาสเปลืองในการทำประตูและก็ควรจะเสียประตูน้อยกว่านี้ รวมไปถึงลีดส์ฟอเรสต์และก็คริสตัลพาเลซที่อันดับควรจะดีกว่าที่เป็นอยู่เยอะมากเลยนะ ในทางกลับกันสเปอร์ซันเดอร์แลนด์และก็อาร์เซนอลวิลล่าเองนั้น อันดับตกลงไปเยอะมากเลยนะ หากวัดที่ค่า เอ็กซ์ จี ซึ่งมันก็บ่งบอกได้ว่าในโลกความเป็นจริง พวกเขาจบสกอร์ได้ดีเกินคาด สามารถเปลี่ยนลูกยิงยากๆให้เป็นประตูได้หลายลูกในครั้งนี้นั่นเองนะ เดอะไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกับอูโกเอกิติเกสามารถจะเล่นร่วมกันที่ลิเวอร์พูลได้ เหมือนกับที่ตนกับแอนดี้โคเคยเข้าขากันที่แมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลทุ่มเงินซื้อทั้งอิซักและก็เอกิติเกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้เวลาที่พวกเขาได้เล่นร่วมกันนั้น ทั้งคู่ยังคงดูไม่เข้าขากันเท่าที่ควร จนทำให้เริ่มเป็นที่พูดถึงในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งยอร์กเปิดเผยบอกว่าคุณต้องสร้างบรรยากาศที่ดีภายในทีมขึ้นมา ถ้าคุณสร้างสปิริตในแบบที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกนะว่าคุณได้แข่งกับเพื่อนแล้วก็ มันก็จะไม่มีความเกลียดชัง หรือความรู้สึกแย่ต่อกันอีกเลย สมัยผมนะโครี่เองก็ไม่เคยเกลียดผมตอนที่ผมย้ายไปอยู่กับแมนยู การย้ายทีมในครั้งนั้นมันหมายความว่าผมต้องไปแย่งตำแหน่งกับเขาแท้ๆเลย แต่เขาก็ยอมรับความท้าทายนั้น เขาไม่ได้มีท่าทีตัดใจว่าผมเก่งกว่าเขา เขาเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง เขาพร้อมสู้เสมอ และอย่าลืมนะว่าทีมชุดนั้นมีเท็ดดี้เชอริงแฮมกับทางด้านของโอเร่กุนนาโซชา โดยการแย่งตำแหน่งค่อนข้างจะดุเดือดที่สุดแล้ว ซึ่งที่จริงแล้วโครี่เองจะเลือกย้ายออกจากทางทีมก็ยังได้ แต่เขาไม่ทำเพราะว่าเขาเชื่อในความสามารถของตนเองในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ